หลายครับพี่น้องเอ้ยมาเก็บสายบัวน้ำกันนะครับเด้อโอ้ยสายยาวๆครับผม
โอ้โหน้ำมันลึกแล้ว โอ้โหน้ำลึก
ลงเรือน้อยลำบอกใหญ่ ไปคนเดียวกับผู้สาว ทั้งดอกสั้นดอกยาวดอกขาวก็มีดอกตูม มาพี่น้องสายบัวสายบัว ยอดครับผม พอหรือยังจ๊ะ
พอแล้วจ้า
น่าจะเยอะแล้วนะกินไม่หมดเราต้องไปแจก อ่าพี่ๆน้องๆกินนะครับ เยอะจริงๆสายบัวที่นี่ ปีนี้ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ครับผมเพราะว่าน้ำ น้ำอาจจะไม่ลึกไม่ลึกเท่าไหร่ แล้วก็เป็นอ่า จะเข้าหน้าร้อนเนาะถ้าหน้าฝนจะ โตกว่านี้ครับผมยอด พอละมั้งพี่น้องแค่นี้เนาะเดี๋ยวค่อยเอาใหม่นู่นอีกกองนึง เดี๋ยวค่อยมาเอาใหม่นะครับถ้าไม่พอยอดจริงๆเยอะมากๆครับผม โอ้โหน้ำลึกแล้ว โอเคพอแล้วครับวันนี้ พอแล้วสายเล็กหน่อยแต่ว่า ยาวครับผม สายไม่อ้วนครับผมปีนี้สายไม่อ้วน แต่ก็เยอะครับผม เดี๋ยวไปแบ่งอ่า
เพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านนะครับเนาะ โอ้ยหนาวแล้ว อุ้ยอุ้ย เจ็บ
<laughs>
โอ้ยรองเท้ากับบไดไซ สุดยอดครับผม ไปไม่รู้ว่าจะทำเมนูไหนนะครับแต่เอาไปให้คุณยายทองหยิบก่อนนะครับ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรกิน โอเคครับ เอาครับมาถึงบ้านแล้วเดี๋ยวมาแจก อ่าพี่ๆน้องๆวินในซอยครับ เอาดูคุณยายนู่น แหมค้ำเอลเอ้ยค้ำเอว สายบัวมาขายจ้า <laughs> อ้าว วันนี้ก็เยอะเกินนะครับก็มาแจกอ่าเพื่อนบ้านกินเยอะ
โอ้เอาหอมได้ไหม
ได้เลยเอาเท่าไหร่เอาได้เลย พวงละยี่สิบอ่ะเอาใช่เหรอ
เท่าไหร่คะสิบบาท
เอาไปเยอะเลยพี่เอาไปเยอะเลย
โอ้อย่าไปตัดนะไม่ใช่น้อยๆนะแอป
เอาไปเถอะมันกินไม่หมด
ไม่มันไม่มีตู้เย็นแช่
ไม่เดี๋ยวไปให้ป้าแอลป้าแอล
ไม่ไม่มันไม่มีตู้เย็น
เอาถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย อ่ะรับมอบรับมอบสายบัวเยอะเกินครับผม รถหงด้วยถ่ายรถหงด้วย
อันนั้น
บายบายตรงไหนยังไม่ได้ไปไหนเลย
เอาหนึ่งสองสาม อ่ะ
บ๊ายบาย
อ่ะไปแจกแจกแจก
แบ่งปันครับผมเยอะเยอะมากๆแจก ตามมา
คนเดียวไม่ออกมันต้อง
เอาพวงละยี่สิบยี่สิบครับ
<laughs>
ก็ กำลังทำทางทำท่อนะครับ มีโยนพี่เอาอยู่ไหม เอาสายบัวสายบัว แกงส้มแกงส้มเลย จะลงเอาเยอะ ถ่ายถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายเลย
แบ่งปันเพื่อนบ้านครับผมครับ
บ้านไม่ได้ใส่แมสเลย
ฮ่าไม่เป็นไรไม่ได้ไปไหน
อ้วนอ่ะ ยาว โอเคครับ อ้าวนี่บ้านครับผมแจกเพื่อนบ้าน แกงส้มนะอย่าไปต้มจืดนะ
โอ้ต้มกะทิใส่บัวเลยละ
อ่าจัดไปพี่อ่ะ
อ่าของแซ่บ อ่า
โอเคครับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะ ครับ ขอบคุณมากครับผม แบ่งปันเพื่อนบ้านครับผม สุดยอดครับผม